กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ปกติใส่ฟิล์มของอะไรกันครับ เน้นเล่นเกม สัมผัสดี โฟกัสก็ได้ ไม่ติดก็ได้ หลักพันมีหลายยี่ห้อนะครับ ฟิล์มกระจกเต็มจออันละ50 บาทนะครับ แต่เปลี่ยนทุกๆ 2-3 เดือนก็ได้นะครับ โฟกัสแบบด้าน กระจกมียี่ห้อสัก 200-300 บาท คือติดหลักพันแตกแล้วเสียดายเลยไม่คิดนะครับ ฟิล์มไม่เป็นไรแต่จอแตกค่าลอกจอประมาณ 2-3 พันนะครับ กอริลลาฟิล์มก๊าซ600 กว่านะครับ ลองดู โฟกัสเสือป่า 170 บาท 3 ชิ้นขึ้นไปนะครับ หรือไม่ติดก็ได้นะผมแค่ระวังหล่นนะครับ ฟิล์มกระจกโฟกัสก็ได้นะครับผม Gorilla 3D Curve นะครับ ใช้ได้นะผมลองดูนะครับผม อันนี้จากประสบการณ์นะครับ โทรศัพท์หลุดมือ หน้าจอตกลงพื้นปูนจากระยะความสูงอกถึงพื้นนะครับ หน้าจอไม่เป็นไร ฟิล์มเสียหายนะครับผมแค่หน่อยแต่ประสบการณ์ดีออกมาดีก็มีนะครับผม ฟิล์มด้าน 40 บาทก็ได้นะครับผมตามตลาดนัด แบบด้าน 50 บาทก็ได้นะผมแล้วแต่สะดวก หรือไม่ติดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมนะผมสวัสดีครับ